ความหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พูดถึงเรื่องฌานน่ะ ไม่มีแก่ผู้ไร้ ปัญญา ปัญญาไม่มีแก่ผู้ไร้ฌานแน่นอนอยู่แล้ว ฌานและปัญญามีอยู่ที่ผู้ใดผู้นั้นแหละอยู่ใกล้พระนิพพาน พูดอย่างนี้แล้ว ถ้าเราเข้าใจว่าฌานน่ะคือสมถะนะที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ ลองไปศึกษาดู ในพระสุตตันตปิฎก เล่มที่ 25 น่าจะเป็นวรรคที่ 17 ผู้ใดมีปัญญาโดยไม่มีฌานเป็นไปไม่ได้ ก็เปรียบเสมือนกับผู้ที่ ไม่มีสมาธิแต่ไปเจริญปัญญา ที่บ้านเรากำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศใดก็ตาม ที่ไหนก็ตาม เขาจะไม่เจริญสมาธิ เขาจะไปเจริญปัญญาเลย เพราะฉะนั้นปัญญามันจะเกิดขึ้นได้ไหม ถ้าไม่มีฌาน ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าเราต้องเจริญฌานก่อนปัญญา ปัญญาไม่มีแก่ผู้ไร้ฌานแน่นอน ผู้ที่มีปัญญาที่แท้จริง ต้องมีฌาน แต่ผู้ที่มีปัญญาด้วยการจินตนาการ ผู้นั้นไม่มีฌาน เพราะว่าฌานไม่สามารถที่จะจินตนาการ สิ่งต่างๆได้ โดยเฉพาะนิวรณ์ต่างๆ ความคิดของเรา คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นกรรม <coughs> แต่ละคนสร้างกรรมมาไม่เหมือนกัน บางทีเราเรียนรู้ด้วยตนเอง บางทีเราเรียนรู้ด้วยการฟัง บุคคลนั้นบุคคลนี้ ได้ยินเขาพูดมา แต่ถ้าเราศึกษาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกหรืออภิธรรม ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกพระสูตรเชื่อมโยงกับการเจริญสมาธิทั้งหมด แม้แต่เราไม่มีสมาธิเราไปอ่านยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจหรอก เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมในสมัยนั้น นั่งฟังธรรมอยู่ด้วยกัน10 คน มีคนเดียวที่จะบรรลุในเรื่องราวที่พระพุทธองค์จะพูดออกไป บางทีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ รู้ว่าคนกลุ่มนี้ จะต้องบรรยายเรื่องอะไร พระพุทธองค์รู้หมด จะบรรยายเรื่องสัมมา ทิฏฐิ อย่างเดียวก็ได้ สัมมาวาจาอย่างเดียวก็ได้ สัมมากัมมันโตก็ได้ สัมมาอาชีโว สัมมาสติ สัมมาวาจาเนี่ย พระพุทธองค์จะเลือกแสดงแค่หัวข้อเดียวก็ได้ อันนี้แหละคือ ปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีการทราบมาก่อน ว่าถ้าเราแสดงบทความนี้บุคคลนี้ก็จะบรรลุแน่นอน พระพุทธองค์ของเรา บางทีพระพุทธองค์แสดงธรรมแค่เรื่องรูปขันธ์ก็บรรลุก็มี บางคนแสดงเวทนาขันธ์อย่างเดียวก็บรรลุก็มี แต่ละคนมาไม่เหมือนกัน เราก็ต้องใช้ความหลากหลายโดยการเจริญสมาธินี่แหละ เพื่อที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมได้ ในชีวิตนี้ เราก็ต้องเจริญอริยมรรคมีองค์แปดด้วยการเจริญสมาธิ เจริญสัมมาสมาธินี่แหละคือการเจริญฌานเพื่อไปเดินต่อปัญญา เพราะฉะนั้นที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าฌานไม่มีแก่ผู้ไร้ปัญญา ปัญญาย่อมไม่มีแก่ผู้ไร้ฌานนั้น อันนี้เป็นความจริง ถ้าไม่มีฌาน จะมีปัญญาได้อย่างไร ถ้ามีปัญญา โดยการไม่มีฌาน แสดงว่าไม่ได้เดินตามรอยบาทพระศาสดา พระศาสดาของเราปฏิบัติสมถะก่อนวิปัสสนา พระพุทธองค์ของเราเจริญ ฌานก่อน ที่จะเจริญ วิปัสสนา อันนี้คือแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความกล้าหาญเดินออกจากบ้านจากเรือน ก็มีโอกาสอยากจะแนะนำ แนวทางการปฏิบัติเพื่อเอาไปเป็นอาวุธ เป็นการสะสม แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงรู้ว่า บุคคลนี้สามารถเข้ามาในพระพุทธศาสนาได้อยู่ แต่ไม่สามารถที่จะบรรลุได้ในชีวิตนี้ บุคคลนั้นเขาเรียกว่าปทปรมะแหละที่บัวที่อยู่ใต้น้ำแต่สามารถบรรลุได้อยู่ แต่ยังไม่ถึงเวลา แต่เรานี่โชคดีมาก มีความเข้าใจมีความ รู้ แล้วก็มีโอกาสได้ฟัง เพราะว่าการฟังธรรมนี่แหละเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมันก็ค่อยๆจำเราไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องศึกษาแต่เราจะอาศัยความจำ ใช้สติและปัญญาของเราทำให้สมาธิมันเกิด ถ้าจิตของเราไม่มัวมอง สิ่งนี้เป็นสิ่งสวยงาม ถ้าจิตของเรา ไม่ได้ยินเสียงนี้ว่าเป็นสิ่งที่ไพเราะ ถ้าจิตของเรา ไม่รับกลิ่นนี้ว่าเป็นกลิ่นที่หอม รสชาติที่อร่อย สัมผัสนุ่มนวล เราจะปราศจากราคะ พึงทำสมาธิให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นจักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ ประสาท หรือจะเป็นมโนทวารก็เหมือนกัน ถ้าจิตของเราสงัดในการมองสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งสวยงาม เราจะสามารถปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ได้ แต่เราก็ต้องเจริญสมาธิก่อนเป็นอันดับแรก การเจริญสมาธิของเราก็คือการเจริญสมถะนั่นแหละเป็นลำดับ พระพุทธองค์ของเราไม่ได้เจริญปัญญาก่อนที่จะตรัสรู้ พระพุทธองค์ของเราตรัสรู้ด้วยการเจริญสมถะก่อนวิปัสสนา เจริญอานาปานสติอยู่ใต้ต้นโพธิ์นะ แล้วก็เข้าฌาน 1 ถึง 4 กสิณ 10 สมาบัติ 8 สัญญาทวนิโรธ พระพุทธองค์ทำนิโรธ นู่นยามสุดท้ายนั่นก่อนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ จึงจะปฏิบัติเห็นทุกข์ และก็โทษที่เป็นปฏิจจสมุปบาท แล้วก็เจริญวิปัสสนา ดับทุกข์และโทษที่ตัวเองเห็นอดีตชาติมากมาย ดับจนหมดในนิโรธ แล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยการเจริญสมาธิก่อนเป็นอันดับแรก แต่เราล่ะ อริยสัจสี่มีทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค แต่เราไปเจริญมรรคเลย ไม่ต้องทำนิโรธ ไม่ต้องไปดับอวิชชา ถ้าเราไม่ดับอวิชชา แล้วเราจะไปเห็นดับทุกข์ได้อย่างไร เพราะว่าทุกข์ในอดีตก็คืออวิชชา อันนี้แหละคือความเข้าใจที่ถูกต้อง ถ้าเราจะเป็นผู้ที่ดับทุกข์ เราก็ต้องไปเห็นทุกข์แล้วก็โทษก่อน ทุกข์และโทษนั้นก็คือปฏิจจสมุปบาท ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ในยามสุดท้าย พระพุทธองค์ไปเห็นอดีตชาติหนหลัง เมื่อเห็นแล้วทั้งทุกข์ แล้วก็พิจารณาให้เห็นโทษ พระพุทธองค์ก็ดับ พอดับแล้วรู้แล้ว เห็นแล้ว รู้แจ้งอริยสัจสี่ แทงตลอดซึ่งอริยสัจ พระพุทธองค์ก็บรรลุ เราเองก็เหมือนกัน เราก็ต้องบรรลุแบบพระพุทธองค์ หรือเราจะไปบรรลุตามใครได้ ตราบใดที่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีอายุเหลืออีก 2,000 กว่าปี เราก็ต้องฝึกต่อไป วันนี้ก็เอาเท่านี้แหละ จะได้ไปพักผ่อนเนาะ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆ